ขวัญค่านิยม สิบสอง ประการนะครับ และโรงเรียนถัดมานะครับ โรงเรียนวัดหินดาดนะครับ คนถือป้ายโรงเรียนนี่ก็ตัวจิ๋วเช่นเดียวกันนะครับ รู้สึกจะอยู่อนุบาลเองนะครับ แล้วก็ตามด้วยขบวนนางรำนะครับ ขบวนกลองยาวเช่นเดียวกันนะครับ เอกลักษณ์ความเป็นไทยนะครับนำโดยครูไก่เนาะ ครูไก่เป็นผู้ฝึกซ้อมเองเลยนะครับผม โอ้เยี่ยมยอดมากเลยนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านของเรานะครับ แล้วก็ถือตะกร้อมานะครับ โอ้พร้อมเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะแข่งตะกร้อกัน หรือเราจะมาโชว์ตะกร้อกันนะครับ วันนี้ น่าจะมีอะไรบางอย่างแล้วนะครับ ขบวนวัดหินดาดจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรียงเดี่ยวมาเลยครับ แต่ละคนนี่มีป้ายมี สัญลักษณ์ในการถือนะครับ เน้น ป้ายที่มาจากสสสนะครับ เพราะว่าโรงเรียนวัดหินดาดนี่ได้เข้าร่วมโครงการของสสสนะครับ ในการรณรงค์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงดเหล้าเข้าพรรษาหรือยาเสพติด ครับเรียนเชิญนะครับ นักกรีฑาทุกประเภทนะ